ก็สั่งการ ให้จเรตำรวจแห่งชาตินะครับ ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ ว่าเรื่องนี้เนี่ย ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับ ก็ซึ่งส่วนหนึ่งก็ท่านโฆษกของเราก็ได้แถลงไปเมื่อ วันเสาร์ที่ผ่านมา แล้วก็ยังมีของ ท่านผู้การปส3ก็ได้แถลงไปอีกส่วนหนึ่งในความคืบหน้าทางคดี แล้วก็ทางผู้การ ถ้าที่ได้รับรายงานจากโฆษกนะครับ ก็คือท่านผู้การธีรเดชซึ่งเป็น ผู้บังคับบัญชาโดยตรงนะครับของผู้การศูนย์สืบสวนนครบาลก็ได้ชี้แจงไปอีกส่วนหนึ่งนะครับ ร่วมนะครับท่านก็ใช้ดุลพินิจของท่านนะครับ ของตำรวจเองเราก็จะตรวจสอบว่าหนึ่งว่า เป็นเรื่องจริงอย่างไรหรือไม่เหตุใดถึงต้องไป มีความจำเป็นขนาดไหนถึงไม่ได้ประสานกับบชปสซึ่งเป็นเท่าที่ได้เห็นรายละเอียดนะครับ คือจริงๆแล้วเป็นเหตุการณ์ที่ในช่วง ก่อนถือว่าก่อนที่ผมมารับตำแหน่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าคดีเนี้ยมันเกี่ยวเนื่องมาตั้งแต่ก่อนเดือนกันยานะครับ แล้วก็มีการส่งสำนวนไปให้ทางบชปสนะครับ แต่ทราบว่าวันที่ 3 ตุลาเนี่ยทาง ผู้กำกับและสารวัตรเนี่ยก็ไปขอมานะครับ ซึ่ง น่าจะเป็นวันแรกที่ผมได้รับรายงานเบื้องต้นเป็นวันแรกที่ผู้การธีรเดชเนี่ยเป็นรับตำแหน่งผู้การศูนย์สืบนะครับ ซึ่งที่ท่านก็บอกว่าท่าน ก็ไม่มีใครมารายงานท่านท่านก็ไม่รู้ท่านมารู้ทีหลังว่ามีการไปขอหมายจับแล้วก็มีการถอนอะไรกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะตรวจสอบข้อเท็จจริงว่านะครับ แต่ว่าเรื่องขออนุญาตนำเรียนนะครับ ว่าเรื่อง ยืนยันนะครับว่าเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายนะครับ ที่ว่าออกมาว่ามีผู้กำกับถูกย้ายชุดถูกย้ายต่างๆนะครับสารวัตรต่างๆเนี่ย ต้องขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ว่า ในอำนาจของผมเนี่ยก็คือผู้กำกับถึงรองผู้การนะครับ ผมได้มีการ โยกย้ายเนี่ยเป็นไปตาม ส่วนใหญ่ก็เป็นตามคำยืนยันหรือคำชี้แนะของ ผู้บัญชาการนะครับ ในการที่จะปรับเปลี่ยนกำลังพลให้เหมาะสมในการทำงานนะครับ ในส่วนของสารวัตร รองผู้กำกับเนี่ยก็เป็นอำนาจของผู้บัญชาการนะครับ ซึ่ง ในส่วนของผู้กำกับที่ถูกย้ายเนี่ยสุดท้ายแล้วย้ายไปที่จเรนะครับ ก็เป็นเพราะเรื่องผลการทำงานนะครับ ว่าก่อนหน้าอาจจะมีผลงานอะไรผมก็ไม่ทราบแต่ว่าในเมื่อทางท่านผู้บัญชาการกับท่านผู้บัญชาการเขา ยืนยันมาบอกว่าเขามีตัวคนที่ทำงานได้ดีกว่าแล้วก็อะไรต่างๆแล้วดูจากผลการประกอบการที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนตุลานะครับ เราไม่ได้ย้อนอดีตนะครับ ทางผู้การปส3ร่วมกับทีมอัยการนะครับ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องที่ อยู่ในอำนาจของท่านนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับสารวัตรหรือไม่เกี่ยวอะไรอีกแล้วนะครับเพียงแต่ว่าสารวัตรอาจจะเป็นผู้กล่าวหานะครับ ก็ เป็นไปตามกระบวนการแต่การรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆ ขึ้นอยู่กับทีมของชุดของคดีนอกราชนะครับ
ท่านผบ.มีความกล่าวแต่ทางพศก็เงียบและหายไป
คือเท่าที่ผมได้รับรายงานนะครับ อย่างท่านผู้การปส3ก็ได้ชี้แจงไปแล้วนะครับ ที่ผมอ่านตาม คำให้การของผู้การปส3ก็คือไม่ใช่เงียบนะครับ เป็นการ หารือกันในคณะทำงานอยู่แล้วนะครับ ว่า จะออกหมายเรียกยังไงอยู่ในขั้นตอนนะครับ ไม่ใช่ว่าจะหายเงียบนะครับ ขั้นตอนต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าคณะนี้จะให้คำตอบได้ดีที่สุด แล้วก็เชื่อว่า เชื่อว่าเดี๋ยวสังคมก็จะได้กระจ่างเองนะครับขอเวลานิดนึงนะครับในการทำงานทุกอย่างเนี่ยเราต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับอย่าเพิ่งไป เห็นอะไรปุ๊บเราก็ตัดสินเลยนะครับเช่นยกตัวอย่างว่าที่ผมเห็นตัวอย่างชัดเจนคือโฆษกตรได้ชี้แจงไปนะครับแต่ว่าบางฉบับก็เองยังลงไม่เหมือนกันเลยทำให้ ประชาชนไปเข้าใจผิดว่าการขอหมายต้อง ผู้บังคับบัญชาต้องรับรู้หมดอะไรเงี้ยมันเป็นใช้ดุลพินิจได้แต่ว่า บางเรื่องในบางทีขนาดให้ข่าวที่เดียวกันยังออกไปหลายรูปแบบเลยนะครับ